สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม CORNEILLE นะครับ กับเกม Subway Surfers นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งชิวๆกันนะครับผม ดูตัวละครกันก่อน ผมนี่ ไม่ได้เล่นเหมือนของอื่นชนิดว่าแบบเก็บตังค์ซื้อตัวละครเลยนะครับ แต่ผมจะเน้นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เน้นอัปเกรดไอเทมเพื่อที่จะให้มันวิ่งไปได้ไกลมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวละครนี่ก็เอาแค่ เก็บกุญแจซื้อ skin ชุดเด็ดๆก็พอแล้วครับ แค่นั้นก็พอละ เพราะเกมนี้เขาไม่ได้แข่งกันที่ตัวละครนะครับ ตัวละครนี่แค่เอาไว้แค่ความพึงพอใจของเรานะครับ เขาแข่งกันที่สกอร์ครับผม ก็ทำไงก็ได้ให้สกอร์เขาสูงกว่าคนอื่นนะนะ นั่นแหละ มันก็มีการแข่งขันอยู่สองแบบนะครับ ว่าอ่า มีแข่งสกอร์กับเพื่อนในเฟซนะครับ แล้วก็แข่งแบบ ภูมิภาคนะครับ เอเชียอะไรอย่างนี้ เอเชีย อ่า อะไรบ้างไม่รู้ เออ แข่งกับต่างประเทศอ่ะ อืม เป็นภูมิภาคอะครับ คิดว่านะ <laughs> แข่งเป็นอันดับ รอบนี้ไม่รู้ว่าผมขึ้นไดมอนด์หรือยังจำไม่ได้ ภาพที่ขึ้นด้านซ้ายนะครับ จะเป็นภาพของ เพื่อนที่อยู่ในเฟซของผมเองนะครับ แต่ว่าคนที่มีรูปคนถือธงสีฟ้า อยู่ตรงมุมขวา นั่นคือ คนที่อยู่ แบบอีกภูมิภาคหนึ่งนะครับ แบบ ระดับ ระดับภูมิภาคครับ เป็นสกอร์ระดับภูมิภาคนั่นแหละครับ ก็คือคนต่างประเทศ คนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซนะครับ <coughs> สำหรับเกมนี้ผม ไม่ค่อยชอบเปิดเสียงดนตรีนะครับ ถ้าใครชอบก็เปิดนะ แต่ผมไม่ชอบ ปกติแล้วเวลาผมเล่นผมจะเปิด เปิดแค่เสียงเอฟเฟกต์แค่นี้ แล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่น แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมอัดนะครับ ผมจะไม่เปิดเพลงครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> พยายามทำ quest นะครับ สำหรับใครที่ <coughs> เล่นใหม่นะครับ หรือว่าใครที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ก็ลองไปแปลดูนะครับ ใน Google Translate ก็ได้นะครับ แปลดูว่า quest ไม่ให้ทำอะไรนะครับ แต่ละ quest ก็ไม่ยากครับ มีแบบ หมอบ ยี่สิบ ที สามสิบ ที กระโดดข้ามรถไฟสองคันอะไรก็มีนะครับ หรือว่าให้ชนตั้งแต่ ห้า วิแรกอะไรอย่างนี้ก็มีครับ ให้โดนจับตั้งแต่ ห้า วิแรกก็มี หรือว่า ใช้เขาเรียกว่าไง สเก็ตบอร์ด โดยไม่ให้ชน สี่ ครั้งอะไรก็มี เก็บแม่เหล็กอะไรก็ว่าไปนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ดูในอ่า mission นะครับ ตรงนี้ ในตอนเริ่มเกมก็จะมีนี่ครับ ของผมนี่ mission มันคูณ มันคูณจนถึง สามสิบ แล้วนะครับ หลังจากหลังจากนั้นก็จะเป็น mission เอากล่องกล่องสีทองนะครับ ก็จะมี mission ตามนี้นะครับ ถ้าทำได้ก็จะได้กล่องสีทองมานะครับ ซึ่งจะเป็นรางวัลที่พิเศษกว่ากล่องสุ่มปกตินะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมคูณ สามสิบ แล้ว สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ พยายามทำภารกิจให้มันคูณเยอะนะครับ เราจะได้ คูณสกอร์ระยะทางนะครับ จะทำให้เรา เก็บสกอร์ได้ไวกว่านะครับ หลังจากนั้นก็เก็บตังค์ครับ ในการอัปเกรด item เช่นพวก แม่เหล็ก พวกคูณระยะทาง หรือว่า พวกเจ็ตนะครับ ส่วนรองเท้าผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครชอบก็อัพก็ได้ครับ แต่ผมไม่แนะนำให้อัพนะ มันชอบพาไปตายนะครับสำหรับคนที่กระโดดเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่กระโดดไม่เป็นนะครับ มันจะพาเราไปตายได้ครับ รองเท้าไอ้รองเท้า jump super jump อะไรครับ อาจจะพาเราไปฉิบหายได้นะครับ โอ้ไม่ ไม่ ผมปัดแล้วไม่ไปไม่ โอ้ my god นี่สำหรับใครที่อยากได้ double นะครับ กด double แล้วดูโฆษณาจะได้เป็น สี่พัน เลยนะครับ แต่ผมไม่ดูนะครับ ว่า เสียเวลา โอ้ รู้สึกว่าช่วงนี้ เขาแจกเงินเยอะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะมี high score ที่อยู่ใน อันนี้คือ Facebook นะครับ เพื่อนใน Facebook อันนี้ อันนี้ อันคนมองที่หนึ่งนี่ดูก็รู้นะครับ ว่าเปิดโปรนะครับเนาะ มันมีโปรนะ เอ่อสำหรับใครที่เลข อ่า นี่เป็นระดับภูมิภาคนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นภูมิภาคแข่งกับคนต่างประเทศด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน rank Gold นะครับ อ่า จะมี จะมี rank ธรรมดานะครับ มี bronze มี silver มี gold แล้วก็ diamond นะครับ สูงสุด อ่า ตอนนี้ผมได้แค่ล้านเจ็ดนะครับ เลยอยู่แค่โก ส่วนสกอร์สูงสุดที่ผมเคยทำได้ก็คือห้าล้านหกนะครับ แต่ก็นะทุกๆ น่าจะทุกๆเดือนหรือสองเดือนนี่แหละครับ มันก็จะรี มันก็จะรีสกอร์ใหม่นะครับ นี่คือไอ้สองตัวข้างๆนี่ครับ ตัวฟ้านี่คือเป็นตัว บวก ระยะทางนะครับ ส่วนตัวแดงๆข้างล่างเมื่อกี้จะเป็นตัว boost ให้มันแบบพุ่งไป เพิ่มความสะดวกอีกหน่อยว่าเออตอนแรกมันก็จะช้าๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ บางคนก็แบบเออไม่อยากเล่นอ่ะมันช้าใช่ไหม ก็ซื้อตัวนั้นมาก็ได้ สามพัน แต่ก็จะเปลืองหน่อยนะครับ สามพัน ทั้งคู่เลยครับ แต่ตัวสีฟ้ามันจะบวกสกอร์ บวกได้สูงสุดแค่สามครั้งนะครับ สูงสุดบวกได้แค่เจ็ด คูณเจ็ดนะครับ ทั้งสองอันเลย อันข้างล่างก็กดได้สูงสุดสามอันนะครับ อันสีแดงข้างล่างที่มันจะ boost มันจะพุ่งคล้ายๆคล้ายๆเจ็ตนะครับ แต่ไม่มีเหรียญให้ คือจะพุ่งข้ามช่วงช้าๆช่วงแรกไปแค่นั้นแหละครับ เกมนี้นะก็เอาไว้เล่นแบบว่างๆ นอนไม่หลับหรือว่าแบบเวลาเราอยู่นอกสถานที่ใช่ไหม รอรถไฟ รอรถขนส่ง รอเครื่องบิน รออะไรก็ตามนะครับ แบบนั่งเบื่อๆ ไปเปื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็นั่งเล่นได้ครับ แต่ไม่ควรเล่นจนแบบเกินเวลาเล่นจนตาล้าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเราแบบอยากจะแข่งสกอร์ถ้าชอบจริงก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าควรเล่นแต่พอเหมาะนะครับ แบ่งเวลาแยกเวลาเล่นนะครับ ว่า เวลาไหนทำงาน เวลาไหนเรียน เวลาไหนเล่นนะครับ จะดีมาก เล่นเอาสนุกนะครับ เวลาเล่นกับเพื่อน เวลาเราก็เล่นเพื่อนก็เล่นนี่จะสนุกมากเลยครับ เพราะมันได้แข่งขันกับเพื่อนนะครับ แบบไม่ยอมอ่ะเหี้ยมึง มึงสกอร์สี่ล้านกูต้องห้าล้านให้ได้อะไรอย่างงี้นะครับ ช่วงก่อนนะผมแข่งกับเพื่อนนะครับ สนุกมาก แข่งกับเพื่อนแบบไม่ยอมกันอะ ยิ่งเป็นผู้ชายนะ โธ่มึงไม่ได้ มึงแซงหน้ากูเหรอ เดี๋ยวกูจะแซงมึงให้ได้อะไรอย่างนี้ สนุกสนานนะ รู้สึกว่ามีความท้าทายนะครับ ในการแข่งขันกับเพื่อน สกอร์ก็จะแข่งกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกเดือนสองเดือนนะ ก็จะรีคิดว่านะครับ ไม่ ไม่รู้ว่ามันรีเป็น เออ น่าจะเดือนรีนะครับ เดือนรี แล้วก็ ทุกๆหนึ่งเดือนน่าจะรีสกอร์นะครับ แล้วก็ทุกๆสองเดือนจะรี map นะครับ ก็คือจะมี จะมี map ใหม่ออกมานะครับ แล้วก็จะให้ไปอัพ อัปเดตนะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้คนเล่นเบื่อ เกิดอาการเบื่อนะครับ map นี้น่าจะเป็นไอซ์แลนด์นะครับ map map ที่ผ่านมาเป็นโตเกียวนะครับผมเป็นญี่ปุ่น อันนี้เป็นไอซ์แลนด์นะครับ ไม่รู้มีประเทศไทยหรือเปล่านะ ผมไม่เคยเจอ แต่มีมอสโกมีอะไรหลายๆอย่างเลยครับ pattern มันก็ pattern เดิมๆมากครับ ก็ไม่เหมือน ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับ สิ่งกีดขวางอะไรก็ pattern เดิมๆครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็สีแค่นั้นเองครับผม เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผู้เล่นนั้นเกิดความเบื่อนะครับ โอ้ เล่นแต่ map เดิมๆก็มีเดิมๆ ไม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ เกมแบบนี้นี่เล่นสนุกนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง ซีเรียสไม่ต้องหัวร้อนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ถ้าตายก็แบบ โอ้ บางที บางทีถ้าสกอร์แบบ ใกล้จะทำลายสถิติแล้วจะใกล้จะสูงๆแล้วก็จะมีเซ็งๆนิดหน่อยนะครับ ว่าเออ อีกนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรอย่างนั้น ก็ ไม่ถึงกับหัวร้อนมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่หากเป็นเกมพวกเกมยิงเกมต่อสู้อะไรมันก็สนุกจริงครับ แต่บางทีมันก็หัวร้อนนะครับ แต่เกมอย่างนี้เอาไว้เล่นแบบเล่นชิลๆเล่นผ่อนคลายนะครับ กินข้าวเสร็จรอจะไปอาบน้ำรออาหารย่อยอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้นะครับ โหลดง่ายๆเลยครับที่ Play Store ครับผม Subway Surfers นะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านผิดหรืออ่านถูกนะ ถ้าอ่านผิดขอขออภัยด้วยไม่นะ โอ้ไอ้แยะ ทำไมกระจอกจังเลยเนี่ย หลังๆมารู้สึกว่าผมกระจอกมากเลย เอ้ย เอาดีๆสิ พ่อหนุ่ม โอ้ย บูทสักหน่อย อ๋อ ตัวล่างนี่มัน สองพัน ครับ แต่ตัวบนน่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู แบบนี้นะครับ ก็จะบูทแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีเหรียญให้เก็บนะครับ มันจะข้ามช่วงวิ่งช้าๆในช่วงแรกไปนะครับ อ่า ตัวล่างแดงๆนี้จะเป็น สองพัน นะ โอ้ เก็บแม่เหล็กไม่ทัน จะเป็น สองพัน นะครับ แต่ตัวบูทข้างบนที่มันบูทสกอร์นั้นจะ ราคา สามพัน นะครับ รองเท้านี่ถ้าใช้เป็นก็สนุกครับ แต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็จะพาไปตายได้ครับ เช่นเวลากระโดดใช่ไหมบางทีมันจะลงผิดล็อกแล้วเราจะ ชนได้นะครับ เนี่ยครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากแบบเออวิ่งตอนแรกๆช้าๆก็ บูทได้นะครับ แต่ไม่นำให้ใช้บ่อยครับ มันเปลืองตังค์ <coughs> ในส่วนของผมนี่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เก็บซื้ออะไรอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คือมุ่งมุ่งมุ่งทำสกอร์อย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เล่นบ่อยมากครับ ก็นานๆเล่นที นานๆก็จะมาเล่นที เกมนี้ส่วนมากจะอยู่ในกลุ่มเด็กเล่น หรือไม่ก็แบบพวกที่แบบชอบเล่นเกมแนวชิลๆนะครับ ผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็เล่นนะครับ ส่วนมาก โดยส่วนมากจะเด็กจะเล่นเยอะนะครับ แต่ว่าก็ใช่ว่าผู้ใหญ่จะไม่เล่นไม่ได้ หรือว่า ไม่เล่นกันนะครับ ก็มีเล่นกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่น เล่นยังไงก็ได้ คือแบบเล่น ไม่เครียดมาก ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะอะครับ คือแค่หลบสิ่งกีดขวางแค่นั้นแหละครับ ต้องมีความไวของนิ้วแล้วก็การตัดสินใจที่รวดเร็วแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าเปิดเพลงนี่ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอะเพลงของของเกมมันนะ มันก็จะดังตึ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 งอยู่นั่นแหละ <laughs> ซึ่งผมไม่ชอบฟังผมฟังแค่นี้แหละ ปกติก็เปิดแค่นี้แล้วก็เปิดเพลงในจุ๊กฟังนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องโลภเหรียญนะครับ ในสูตรของผมนี่คือผมจะไม่ค่อยโลภเหรียญมากเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเคยแล้วโลภเหรียญแล้วมันตาย นะคนขายน้ำ เก๊กฮวยกระเจี๊ยบลำไยเฉาก๊วยเฉาก๊วยนมสดมาแล้วครับ ขยันมากเลยนะครับลุงคนนี้ ขยันจริงผมนี่นับถือเลย ขายน้ำอย่างนี้ทุกวันเลยครับ ไม่ใช้ตัวประกาศด้วยนะครับ ทั้งๆที่เขาก็ใช้ได้นะครับ มันน่าจะเป็นหลักการค้าอะไรสักอย่างของเขาหลักจิตวิทยาอะไรสักอย่างครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ โอ๊ย นี่ไงโมเดโมขอใช้หน่อยเถอะกุญแจเนี่ย ใช้คูณด้วยเอา มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่ลุงเขาแบบว่าเหมือนจะเจ็บคอครับ ก็เลยใช้อ่าใช้โทรโข่งใช้ตัวอัดเสียงแล้วก็เปิดลำโพงนะครับ แต่ก็ใช้แค่ครั้งเดียวครับ พอเสียงเขากลับมาดีเขาก็ตะโกนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เขาไม่ไม่พึ่งเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ดูเหมือนว่าตะโกนแบบนี้มันจะดูตั้งใจกว่า คิดว่า แต่ลุงเขาขยันจริงครับ ผมได้ยินทุกวันเลย ขายน้ำสมุนไพรเก๊กฮวยกระเจี๊ยบลำไยเฉาก๊วยเสาวรสอะไรดีนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่วายมาขายน้ำนะครับ นี่คือมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ว่าเออเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณจะต้องแบบอยู่แต่บ้านทำแต่งานของอันนี้อะไรอย่างนี้ คือเขาเป็นคนขยันนะครับ ไม่ดูถูกเงินนะครับ ขยันทำงานขยันหาเงินนะครับ คนแบบนี้เจริญนะครับ รวยไวทำมีหนี้นะ เอ้ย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 แหลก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 ไม่ ไม่ ฉันจะไม่ยอมเสียคูณไป เข้าใจหรือเปล่า เบรอใช้อีกหนึ่งอันสิโธ่ด้วยความที่ว่าผมใช้โปรแกรมอัดไปด้วยนะครับ ก็จะมีเกิดอาการกระตุกนะครับ ด้วยความที่ว่าผมไปปรับ อ่า เอฟ พี เอส ให้มันแบบว่าสูงนะครับ ก็เลยทำให้ อ่า การอัดนั้นกิน ซี พี ยู เยอะมากกว่าปกตินะครับ ตอนแรกผมก็หวังที่จะให้เกมมันลื่นนั่นแหละครับ ไม่ใช่ ผมก็หวังที่จะให้คุณภาพของวิดีโออ่ะ มันโอเค แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ มันก็จะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมควรจะไปปรับ ผมควรจะไปปรับให้มันเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคุณภาพวิดีโอก็อาจจะลดลงในบางช่วงก็จะมีภาพแตกนะครับ แต่ก็จะกลับมา แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเสถียรนะครับ แต่ว่าจะมีอาการกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ Samsung เจ เจ็ด ใช้มานานแล้ว ถ้าตานี้เราตายเราจะพอนะครับ จะพอแล้ว <laughs> นี่เป็นตาสุดท้าย ของเรา นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ สำหรับเด็กน้องๆที่เล่นใหม่หรือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรก็ตามนะครับ ที่ หัดเล่นใหม่หรือว่าต้องการหาเกมแนวที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะมากมายนะครับ เกมแนวนี้ ผมชอบเล่นอยู่นะครับ มันไม่ไม่ซีเรียส เกมแนวแบบ แต่เกมแนวนี้ถ้าเล่นนานเกินไปนะครับ จะเสียสายตานะ แต่ก่อนผมเล่นอีกเกมหนึ่งอ่ะ มันเป็นเกม แนวใช้สายตาอย่างเงี้ยครับ แต่มันเป็นเกมเพลงนะครับ เล่นแล้วเหมือนได้ฟังเพลงไปด้วยนะครับ ชื่อว่า Tapster นะครับ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น Tapster ที วี แล้วนะครับ เป็นเกมที่เล่นสนุกมากครับผม แต่ว่ากินสายตานะ ถ้าเล่นนานๆนะครับ ก็กินสายตาหน่อย หรือว่าถ้าเราเร่งความเร็วเพลงเร็วๆ ก็ จะค่อนข้างกินสายตาเลยทีเดียวครับ แบบเล่นเสร็จแล้วตาเบลออย่างนี้ แต่สนุกนะ โคตรสนุก มีหลายเพลงนะ เพลงสากล เพลงไทย เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ว Tapster แต่ก่อนก็แข่งกันกับเพื่อนอยู่ ส่วนเกมในคอมนะครับ เกมในคอมที่ผมเล่นกระตุกแล้ว เดี๋ยวเราจะตายแล้วนั่นไง เออเกมในคอมที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ เป็นเกม อ่า Dota ทู นะครับ หรือว่า Dota สอง นั่นเอง เกมอื่นไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เลิกเล่นเป็นนาน อ้าย ทำไมเรามันช่างกระจอกอย่างนี้ หรือว่าตัวตัวละครมัน คอมมันกระจอก ไม่ใช่คอมมันกระจอกหรือโทรศัพท์มันกระจอกนะครับ นี่ครับ เวลาตอนแรกๆก็จะ skin นี้ใช่ไหม เราก็แค่เก็บกุญแจนะครับ แล้วซื้อ skin สวยๆสักอันก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวละครแบบ หลากหลายก็ได้นะครับ แค่มีตัวละครสวยๆสัก สองสาม ตัวแค่นั้นมันก็พอแล้วนะครับ ผมว่าสำหรับผมนะ สำหรับใครที่ login ด้วย Facebook นะครับ จะมีไดโนตัวนี้มาให้นะครับ ผมเรียกว่ากิ้งก่า Facebook นะครับแอร์ Facebook Special นะครับ ไดโนตัวนี้มานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวของชิคาโก้นะครับ ที่ผมซื้อมา ไอ้อ้วนนะครับ อ้วนดำ skin ที่สองนี่สำหรับผมคิดว่าไม่สวยนะครับ เลยไม่ซื้อไว้นะครับ skin แรกนี่จัดว่าโอเคแล้วนะครับ ผมชอบแนวฮิปฮอปนะครับ สังเกตได้นะครับ จาก skin ที่ผม เลือกใช้กุญแจปลดล็อกมานะครับ ผมชอบแนวฮิปฮอปนะครับผม ฮิปฮอป แต่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยใช้เล่น น่ารำคาญ <laughs> นะ เนี่ยบางคนก็จะเก็บซื้ออ่ะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมชอบตัวที่มันแบบดูปุ๊กลุกปุ๊กลุกเวลาวิ่งมันจะได้ดูแบบ นะ อ่า ตัวนี้ skin สีน้ำเงินสวยนะครับสำหรับผม เพราะผมชอบสีฟ้า อืม สเก็ตบอร์ดนะครับ ส่วนสเก็ตบอร์ด ในตอนนี้นะครับ อืม นี่ไง your drive store is most full delete นี่ไงฮะนั่นไง นั่นไง มันจะเต็มแล้ว นั่นไง นี่นะครับ สำหรับ อ่า อะไรนะ สเก็ตบอร์ดนะครับ ตอนนี้เขาได้แจกนะครับ แจกตัวนี้นะครับ แต่ก่อนมันต้องซื้อเนาะ แล้วก็แจกเอฟเฟกต์ดาวตรงนี้ด้วยครับ special ดาวที่มันจะทำให้มีดาวพุ่งจากปกติที่ไม่มีนะครับ จะมีดาวพุ่งพวยอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนนี้ก็คือ award นะฮะ adword อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับผม จะได้กุญแจนะครับ ปลดล็อกก็จะได้กุญแจมา ก็ลองเข้ามาอ่านมาแปลได้นะครับ ก็จะได้กุญแจ มาไว้สำหรับปลดล็อก skin เดี๋ยวนี้ก็จะมีนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โฆษณานะครับสำหรับ ดูโฆษณาแล้วจะได้กุญแจนะครับสองดอก แล้วก็จะมีคูณดาวไปนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงหรือยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ดูโฆษณาแล้วเอาเหรียญ ครับผม ส่วน shop นะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะเน้นอัพเนี่ยครับ เห็นไหมเฮดเน้นอัพแม่เหล็กนะครับ อัพแม่เหล็ก อัพคูณ multi เนี่ยนะครับ แล้วก็ jetpack นะครับ ส่วนรองเท้านี่อัพไปแค่สองนะครับ ไม่ได้อัพเยอะ สำหรับใครที่ มีตังค์อะถือว่ามีตังค์อะเหรียญกูเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบกูทำ mission กูอ่านไม่รู้เรื่องกูขี้เกียจทำหรือบาง mission มันยากจริงๆนะครับ ก็ซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้เลย แต่ของผมนี่ตอนนี้มันเป็น mission กล่องทองนะครับ ผมจะไม่ซื้อนะครับ มันเปลืองตังค์มันไม่คุ้มนะครับ นะสำหรับใครอยากเติมนะครับ เนี่ยมีให้เติมนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมไม่เคย ผมไม่ได้เล่นสายเทพธงเทพทูอะไรนะครับ ไม่ได้เติมก็เล่นสนุกสนุกแค่นั้นเองครับ นะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาฟังผมบ่นจนจบนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้อัดขึ้นสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและแนะนำสำหรับผู้เล่นที่เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรยังไงที่แบบ การโครงการค้าหรือว่าอะไรยังไงอยากดังโฆษณาอะไรไม่ใช่นะครับ คืออัดด้วยความแบบ ความว่างความสนุกของผมเองนะครับ อัดเพื่อความบันเทิงแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ